สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะคะ นี่คือช่องจ๊อบไถดินค่ะ วันนี้ก็มาปั่นนาดำค่ะ อีกทุ่งหนึ่ง อันนี้เป็นนา นาอ้ายเจ้าของรถค่ะ <laughs> นาคนขับ เขาเจ้าเอาหมู่ค่ะดำนา เพิ่นก็มาแต่เช้าแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ไถปั่นซั้นดอก ปั่นไร่นี้แล้วแล้ว แล้วก็อีกสองไร่ทางพู้นค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงค่ะ เพิ่นได้ นี่ไร่ที่สี่แล้วค่ะ เอาแม่นหยัง อันนี้เป็นนาทุ่งที่เพิ่นเฮ็ด อั่น ทางผ่าลงทุ่งนะคะ คลิปเดียวกัน อันนี้ทางก็แน่นหนาดีแล้วค่ะ เพิ่นก็ปั่น สิปั่นสองรอบค่ะ ก่อนดำคือเก่า อันนี้เป็นก็เป็นไร่นายาวยาวค่ะ น้ำก็บ่ค่อยขังปานใดดอก มีบางหม้อง คันนาดำเนาะค่ะ คันน้ำส่ำนี้ เวลาปั่นออกมามันก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ สิบ่ค่อยมีน้ำเลย บ่หล่มปานใด บางส้นถ้ามีน้ำมันก็สิเป็นขี้ตมเนาะค่ะ นี่ค่ะ คนงานมาแล้ว ผู้แก่กล้ามื้อนี้ ผู้แก่กล้า ปั่นแล้วแล้วก็ดำได้เลยค่ะ ค่าแรงมื้อนี้ สี่ร้อยบาทต่อคนค่ะ เลี้ยงข้าวพร้อม เจ้าของนาเพิ่นใจป้ำค่ะ เพิ่นอยากให้คนอยู่เฮ็ดจนแล้ว ค่าแรงทางนี้ก็ ช่วงหนูจ้างว่างหั้นก็สามร้อยห้าสิบค่ะ เลี้ยงข้าวนำ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง คันสี่ร้อยปกติสิบ่เลี้ยงข้าวเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าอยากเลี้ยงเนาะ <laughs> อยากเลี้ยง มันสิได้เอิ้นใช้กันง่ายง่ายค่ะ ตรงกลางกลางมีน้ำค่ะ ขอบขอบบ่มี ถ่ายกูแหน่ว่าซั้น <laughs> ไร่นี้มันก็สิเป็นไร่ ไร่ยาวยาวเนาะค่ะ ยาวยาว แต่ว่ามันก็บ่กว้างเนาะ ก็สิขี้ตมเหนียวจักหน่อยค่ะ ติด ติดรถ เริ่มขี้ตม เกาะดีปานหยัง น้ำส่ำนี้ล่ะค่ะ มันเกาะดีคัก เบิ่งโรตารี่เพิ่น บ่มีสีส้มแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะทรงไร่นา ก็จะโค้งโค้งจักหน่อยค่ะ หน้าแล้งนี้เพิ่นอาจจะปรับนาเนาะค่ะ อันนี้หนทางเที่ยว หนทางเที่ยวลงหนอง ก็เพิ่นก็สิปั่นไร่ละสองรอบค่ะ รอบแรกแล้วแล้ว รอบแรกก็สิได้ประมาณนี้ มื้อนี้เพิ่นก็สิได้ปั่นนาเจ้าของ หลายไร่อยู่ค่ะ นี่ทางเทิงก็มี ไร่น้อยน้อยก็มี บางไร่ก็ดำไปแล้วค่ะ นี่ บางไร่ก็บ่ทันดำ ค่าแรงทางอื่นเป็นจั่งใดน้อค่ะ คือกันกับทางพี้บ่ มื้อนี้คนขับใส่แว่นค่ะ เพราะว่าเหลี่ยมตาแรง แดดร้อนเบิ่งค่ะ บ่มีขี้ฝ้าอีกแล้วมื้อนี้ อากาศร้อน ลมก็บ่ค่อยมี ไคแหน่แต่นอนอยู่เรือนซื่อซื่อเนาะ อือ อยู่นี่มันก็เป็นนาคำเนาะค่ะ มีน้ำ มันก็ใกล้น้ำ ใกล้แหล่งน้ำ เบิ่งหนอง มีน้ำให้ใช้ตลอดเลย อันนี้ไร่นี่ก็เคยลงคลิปแล้วเนาะค่ะ มันสิมีต้นไม้ นายาวยาวแคบแคบแล้วก็มีต้นไม้ค่ะ ต้นไม้หลายค่ะนาเพิ่น ก็เอาออกแหน่แล้วเนาะค่ะ ทางเทิงก็เป็นโคก คนงานห้าคนค่ะมื้อนี้ หนูก็สิได้ไปดำช่วยอยู่ดอก ก็เจ้าของนาอีกสองคน ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนค่ะ แล้วบ่บุ นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่ง ข้างล่างก็สิเป็นไร่นา นา นาหว่านเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นใช้เครื่องพ่น พ่นข้าวเอา มันก็สม่ำเสมอกันดีเนาะค่ะ มึง งามล่ะ ไร่ใหญ่เพิ่นก็ใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ ก็เหลือแต่ไร่เทิงเทิง ก็สิดำเอา แดดร้อนอีหลีค่ะมื้อนี้ โอ้ แกนี่น้ำหลายค่ะ มันเป็นทางน้ำออกคือทางนี้ เก็บมุมแล้วค่ะ รอบที่สองเรียบร้อย โอ้ สีรถไหม <laughs> นี่ค่ะ มุม ดำได้ฮอดมุมค่ะ อีกระปู อีกระปู โอ๊ย ไปเก็บ อีกระปูหลายค่ะนานี่ โอ้ ข้าวงามคักทางล่าง นี่ค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ทางน้ำแช่ก็สิมีน้ำขึ้นมา บ่มีน้ำก็สิเป็นขี้ตมแล้วก็ขี้ดิน ต้องดำทางนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมันแห้ง ไผเบิ่งจนจบหนูก็ขอบคุณเด้อค่ะทุกคน ฝากกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อคันบ่ทันได้กด สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย